ท่านนะครับผมวันนี้วัดจังชาแนลพาทุกท่านมาตกปลาที่ คลองด่านครับเป็นบ่อบุฟเฟ่เปิดใหม่ครับของเฮียอ้อยนะครับผม วันนี้ค่าคันสามร้อยบาทครับ ก็มีปลาเก่าหกร้อยโลครับแล้วก็ลงไปใหม่ไซส์โลกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลครับผม ก็ตอนนี้ก็ เริ่มตกแล้วครับ เอาเหยื่อครับ โอ้โห ลงครับ สวยงามครับคอมโบ สโล
ช่วงเช้าใช้คันชาร์กระยะ สามจุดศูนย์ ครับผม สายเมนเบอร์สี่ สายชิ่ง พี เบอร์หนึ่ง เบ็ด วีแบทเบอร์เจ็ด แล้วก็เบอร์สี่นะครับ เหยื่อสดก็จะเป็น กุ้งกับไส้เดือนนะครับ ช่วงเช้ากุ้งก็พอหาปลาโบได้ครับผม สลับกับไส้เดือนนะครับ สายมาก็ลูกเกิดชักจะกวนครับ ก็เลยลองเอาไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนก็
สวยๆครับ
คัดหาปลาโบได้นะครับผม
โลครับ
ทุ่นมีอาการนิ่งขึ้น ช่วงเช้าก็ใช้แต่ทุ่นลังวัดจังนะครับผม
สวยงามครับผม
เพราะว่า ปลาเข้ากินตลอดนะครับ เข้ากินตลอด ทุ่นมีอาการไหลสุดดอกสุดดอกเลยนะครับ บ่อนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อที่ปลาไม่เคี่ยวมากนะครับผม ปลาเข้ากินตลอดนะครับผม
สวยงามครับ
อาการทุ่นดีมากเลยนะครับ เป็นอีกบ่อที่ว่า ตกสนุกนะครับ ตกสนุกนะครับผม ทุ่นอาการชัดเจนนะครับ
ตัวเล็ก สวยงามครับ ปลาบินปลาบิน ปลากินกุ้ง เฮ้ยปลากินไส้เดือนนี่หว่าสวยงามครับ เต็มตาครับ โบครับตัวนี้โดนเต็มตาเลยครับ มาตอมไส้เดือนครับ สวยๆแล้วครับ อย่างโบ้ครับตัวนี้ สุดยอดเลย เกี่ยวหางครับ สวยงามครับ สวยงามครับฮัลโหล สวยงาม
ช่วงบ่ายสามรู้สึกว่าคันระยะ สามจุดศูนย์ ปลาจะห่างๆไปนะครับผม ก็เลยเอากระบองวานอน สี่จุดห้า มาลองยืดดูนะครับ สายเมนก็สายเบอร์ห้านะครับ ใส่ทุ่นรั้งวัดจังแล้วก็ทุ่นหลิวเปอะวัดจังครับ
โดน เต็มคางครับ สวยงามครับ
ได้ โดม
เจ้า
ตรงปากตรงปาก มุมปากบนนะครับไม่ได้นะครับวาว ตัวนี้ช่างไม่ได้นะครับ
<laughs> อะไรก็อะไรก็เอาแล้วชั่วโมงนี้
เพื่อนเพื่อนบอกซ้ายขวาช่างไม่ได้ครับมุมปาก
<laughs> ปาก อะไรก็เอาแล้วครับ
มุมปากบนไม่ได้นะครับ
สวยงามครับ คุณลังวัดจัง สวยงาม
มันไม่มีเลยอะ
ทุนล้างวัดจังครับ
ไม่ต่อ
เกี่ยวตาเลยครับ สวยงามครับ
โยมหมดแล้ว โยม ดูดิ ข้างกันแท้ๆ
สวยงามครับ
อืมนี่ไง นี่ไง
โอ้โห ไปกันใหญ่ วัด เรามีแต่วัดเป๊ะเป๊ะ
เสียงมันต่างกันนะ
สวยงามครับ
ใช่คางดำไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่ ดูดิ
เข้าปากก็เอาครับ
ไม่ได้ซ้ายขวาไม่ให้ช่างนะครับ
ของหายากครับ
โดนที่ไหลก็หูสุดดอกปล่อยให้ไหลพี่ใจ
สวยงามครับ โอ้ดูดิ
ได้แล้ว
เต็มปาก
ปากไหล
<laughs> สวยงามนะทุ่นหลิวเปิดวัดจัง งานวันนี้นะครับผมทุ่นหลิวเปิดวัดจังครับ แล้วก็เหยื่อสูตรวัดจังนะครับเต็มระบบแล้วก็ ทุ่นรั้งวัดจังนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับ วันนี้นะครับผม
สนใจทุ่นลังวัดจังราคาดอกละแปดสิบบาท ทุ่นเหลียวเปอะวัดจังราคาดอกละหกสิบบาท ทุ่นหมานอาการไว ติดต่อได้ที่หน้าเฟซสมเจตของหอมนะครับ หน้าเพจวัดจังชาแนลติดต่อใต้โพสต์หรือทักแชท แอป TikTok กดค้นหาวัดจังชาแนล เข้าไปกดดูสินค้าในตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับ ตามลูกศรชี้ สินค้ามีทั้งทุ่นรั้งวัดจังและทุ่นหลิวเปอะวัดจังนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ